สำหรับเราเนี่ยในฐานะที่เป็นผู้ใช้ iPhone สิบสอง อยู่ในมือนะคะหนึ่งปี สำหรับเรานะ เราไม่ได้ว้าวถึงขนาดจะเปลี่ยน อันนี้เราพูดตรงๆ อยู่ดีๆ iPhone นดุจก็ตกรุ่นเรียบร้อยแล้วนะคะ รอบนี้เนี่ยเดี๋ยวมันจะมีคลิปพิเศษออกมา ก็คือ เป็นรอบที่นดุจเนี่ยใช้ iPhone นานที่สุดเลยนะคะ ตั้งแต่เกิดมาเลยทีเดียวก็คือ หนึ่ง ปีเต็มๆ ตั้งแต่งานเปิดตัวครั้งที่แล้วเนี่ยเราก็เริ่มหาเครื่องได้เนี่ยเราก็ใช้มันมาตลอดนะคะจนถึงวันนี้ นะคะ ตกรุ่นเรียบร้อย เป็น iPhone ที่ใช้งานยาวนาน เดี๋ยวจะมีคลิปมาบอกเล่าด้วยว่า หนึ่ง ปีที่ผ่านมาเนี่ย ในฐานะที่เราเป็น Android fan เนี่ย เรารู้สึกยังไงกับ iPhone บ้างนะ กลับมาที่ iPhone 13 นะคะสำหรับ iPhone 13 เนี่ย ก็เปิดตัวมารอบนี้เนี่ย หลักๆเลยนะ หนึ่ง เครื่องเร็วขึ้น สอง กล้องดีขึ้น สาม มีสีใหม่ อันนี้เอาแบบง่ายๆ ไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ แล้วรุ่นมินิจะยังอยู่หรือเปล่า ถ้าดูกันพร้อมกันแล้ว อินโทรมา
面白い明るいかわいいモダン。ステップギーク。
เปิดราคามาเรียบร้อยนะคะ ทั้ง iPhone 13 mini ซึ่งเหลือเชื่อมากๆว่ายังมีอยู่ ในขณะที่ข่าวตลอดช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ย ต้องบอกว่ายอดขายของมินิเนี่ย สิบสอง mini เนี่ย มันไม่ได้เป็นใจเลย แต่ว่ามันยังมา ก็ถือว่า Apple เนี่ย น่าจะต้องวัดใจกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ว่ามินิเนี่ยจะยังคงแบบไปต่อได้หรือเปล่า iPhone 13 mini มาค่ะ เปิดตัวที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท และ iPhone 13 นะคะ เปิดตัวที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท หรือพูดง่ายๆ ราคาเดิม เครื่องเร็วขึ้น กล้องดีขึ้น มีสีใหม่ แค่นี้เลย <laughs> สำหรับรอบนี้มีหลายสีให้เลือกเลยนะคะ ประกอบด้วยสีชมพูนะคะ เป็นสีไฮไลท์ของรอบนี้เลย น่าจะขายดีที่สุดแหละ สีน้ำเงินนะคะ Midnight สี Starlight นะคะ แล้วก็สี Product Red นั่นเอง แล้วก็แน่นอนนะคะ Product Red เนี่ย รอบนี้จะมีการเปลี่ยนนิดนึง เป็นใช้เป็นกองทุนนะคะ เพื่อต่อสู้กับพวกเพื่อต่อสู้นะคะกับโควิด สิบเก้า นั่นเอง ส่วนราคาและความจุเนี่ยก็ตามที่คุณผู้ชมเห็นเลย สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็ตัวแพงสุดเนี่ย ห้าร้อยสิบสอง กิกคือ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท และเราก็ได้เห็นแล้วนะคะว่า iPhone ได้ตัดรุ่น หกสิบสี่ นั้นออกไปจากตัวเลือกเรียบร้อย ในขณะที่ราคาเท่าเดิม เหลือเชื่อไหมมาถึงตัวชิปเซ็ตนะคะ เอ สิบห้า Bionic เนี่ยถูกเลือกใช้ใน iPhone 13 Series ทั้งหมดเลยนะคะ แต่ก็จะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าตัว Pro กับ Pro Max เนี่ยมันจะมีความแรงในเรื่องของ จี พี ยู เนี่ยมากกว่า เท่าที่เราดูไม่ผิดนะ แวบๆอยู่เหมือนกันนะคะ นอกจากนั้นเนี่ย Apple ยังบอกว่าเขามีการ redesign ภายในใหม่นะคะ เพื่ออะไร ทำไมต้อง redesign ใหม่ เขาออกแบบใหม่ให้มีการจัดวางองค์ประกอบต่างๆของตัวเครื่องเนี่ยดีขึ้นเพื่อที่จะเพิ่มขนาดของแบตเตอรี่ให้มากขึ้น หรือพูดง่ายๆก็คือทั้งสองรุ่นเนี่ยจะมีการใช้งานแบตเตอรี่ที่มากขึ้นนะคะ ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งถึง สอง ชั่วโมงครึ่งนั่นเองตามลำดับนะ ถ้าจะไม่ผิดก็คือมินิแล้วก็ตัวปกติ สิบสาม เนี่ยจะเพิ่มขึ้นประมาณนี้ โดยที่ผ่านมาเนี่ย iPhone สิบสอง mini เนี่ยก็จะถูกบ่นกันเยอะว่าเมื่อคุณเปิดใช้ ห้าจี เนี่ยแบตเตอรี่จะไหลมากๆ ซึ่งรอบนี้เนี่ยต้องบอกกันว่าเราเองต่างก็ต้อง รอดูกันว่า เพราะก่อนหน้านี้คลิปที่แล้วเนี่ยเราพูดว่า เอ สิบห้า มันถูกใส่ใน iPad เราไม่เคยห่วง iPad เลย แบตมันแบบอภิมหาทนมากอยู่แล้ว เราไม่เคยมาสนใจมีแล้วคือแบบถ้าพูดถึง iPad นะอ่ะยังไงแบตก็ทนทานไว้ใจได้แน่นอน แต่พอพูดถึง iPhone ปุ๊บเนี่ยมันสถานการณ์มันเปลี่ยนไปหนึ่งเรารู้ว่า เอ สิบห้า แรงขึ้น แต่เราไม่รู้ว่ามันกินแบตเยอะขึ้นมากหรือเปล่า อันนี้ต้องรอดู แต่เร็วขึ้นเนี่ยอันนี้แน่นอน แต่ Apple บอกเขาใส่แบตมาให้เยอะขึ้นนะ ก็น่าจะดีขึ้นเลยมั้ง ลองดูนะคะว่ามันจะเป็นยังไง ตอบไม่ได้จริงๆ รองรับ ห้าจี เหมือนเดิมนะคะ ตัวจอเนี่ยยังเลือกใช้จอแบบเดิมทุกอย่างนะคะ เป็น Ceramic Shield นะคะ แล้วก็ใช้จอเป็น Super Retina เอ็กซ์ ดี อาร์ แต่ว่ามีการเพิ่มนิดนิดหนึ่งนะคะ ให้จอเนี่ยมันสว่างสู้แสงได้มากขึ้น และเป็น panel จอแบบ โอ แอล อี ดี เหมือนเดิมนะคะ จอ โอ แอล อี ดี ของ iPhone เนี่ยนดุจถือมาปีนึงใช่ไหมอย่างที่เราบอกเนี่ยเราว่าสีมันแบบ คือด้วยความที่สีมันอาจจะไม่ได้จี๊ดจ๊าดมากอะเน้นแบบสีค่อนข้างตรงหน่อย แต่ว่าก็ยังอยู่บนพื้นฐานของ โอ แอล อี ดี เนี่ย อันเนี้ยคือเราว่าคนที่ชอบก็ชอบนะ แต่ถ้าเราคนที่ดูจอสีสวยๆ บนพวก Android มาเนี่ย ที่แบบบันเทิงมากกับการดูสีสวยๆเนี่ย ก็อาจจะไม่ชอบเลยก็ได้ มันแล้วแต่คนมองจริงๆ แต่ถ้าว่าในมุมมองของคนแต่งภาพหรืออะไรแบบนี้เนี่ย เราก็ชอบระดับหนึ่งนะ แต่เรามองว่าบางทีเรา grading สีบนจอต่างๆ อย่างจอข้างหลังก็เป็นมอนิเตอร์สำหรับเกรดสีเนี่ย เรารู้สึกว่าพอมันลง iPhone ปุ๊บมันดูจืดลงเหมือนกันนะคะ อันเนี้ยเราว่าคนชอบก็ชอบนะ คนที่อาจจะรู้สึกแบบว่ามันจืดเนี่ย ก็อาจจะรู้สึกว่าเออมันอาจจะจืดไปหน่อยเหมือนกัน แต่รอบนี้เพิ่มความสว่างมาให้อีกนะคะ ดูเหมือน Apple จะจริงจังมากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อแสงสว่างนะคะ คราวนี้นอกนั้นเนี่ยอันอื่นๆเนี่ยก็จะคล้ายๆเดิมหมดแหละเขาก็มาเพิ่มเติมในตัวของกล้องนั่นเอง กล้องมีอะไรพิเศษ สิ่งที่ทำให้ iPhone เนี่ย เหนือกว่าโทรศัพท์ Android มาตลอดในช่วงที่ผ่านมา ไม่ใช่ภาพนิ่งนะคะ แต่เป็นงานวิดีโอ อันนี้ต้องยอมรับว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆ ตัวเราเองเนี่ยก็เป็นคนที่รีวิวมือถือมาเยอะมากๆ เยอะแหละ ทุกคนคงรู้มันเยอะมากจริงๆ เราก็ได้จับนะคะ แล้วก็ได้เล่นเนี่ยเยอะมากๆ แล้วว่าคนที่จะถ่ายวิดีโอสู้ iPhone ได้ก็มีเจ้าเดียวแหละ คือ Samsung ถ้าไม่มือถือจีนเนี่ยต้องบอกว่า อยู่ที่เฉยก่อน <laughs> สู้ไม่ได้ แต่ถ้าภาพนิ่งเนี่ยเราว่า Android ถ่ายสวยกว่า iPhone ไปนานแล้วนะ ในความรู้สึกของเรานะ แต่รอบนี้ iPhone ก็มีการแก้งานวิดีโอมานิดหน่อยก็คือการเอา sensor shift นะคะ หรือว่าถ้าเราจะให้พูดง่ายๆก็คือมันเป็นเซ็นเซอร์ที่ทำให้เราถ่ายรูปและภาพมันไม่เป็นคลื่น เวลามันกันสั่นมาทำงานหรืออะไรเงี้ย มันไม่เป็นคลื่น รอบนี้เนี่ยเอามาใส่ในตัว iPhone 13 ธรรมดา แล้วก็ สิบสาม mini ด้วย ทำให้การกันสั่นเนี่ยดีขึ้นเทียบเท่ากับรุ่นสูงของปีที่แล้ว เหลือเชื่อไหม <laughs> นี่เรื่องการสั่นก่อนนะ เรื่องคุณภาพยังไม่แน่ใจ แต่ว่าเรื่องการกันสั่นเนี่ยดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ก็คือจริงๆแล้วเราว่าโทรศัพท์ iPhone อ่ะมันไม่ได้มีอะไรหวือหวาเลย มันไม่ได้มีจอพับจอหมุนจอบิดจออะไรได้ แต่ว่าฟีเจอร์หลายๆอย่างนะคะที่ออกมาในรอบนี้ก็อาจจะไม่ได้ว้าวมากขนาดนั้น เพราะบางคนจะบอกว่า เอ๊ะ Android มีตั้งนานแล้วนี่นะอะไรเงี้ย แต่ว่าทุกครั้งที่ iPhone ทำมาเนี่ย สิ่งที่ iPhone ทำมาเนี่ยคือมันใช้ได้ คือมันใช้แบบเออใช้แล้วมันโอเคนะคะ แต่บางอย่างก็ไม่โอเคนะ ก็ไม่ได้อวยซะหมดไอ้เรื่อง portrait นี่กว่าจะเข้าที่เนี่ยเรื่องหลอดหงหลอดหายนี่โดนแซวกันมานานแสนนานไม่รู้ทุกวันนี้ยังหายอยู่หรือเปล่านะดูก็ไม่ค่อยได้ใช้โหมด portrait ด้วยเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าเขามีการปรับแต่งอะไรต่างๆมาดี คือมันมันง่ายแล้วกันเอางี้ดีกว่ามันง่ายไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรอะมาถึง iPhone กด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 อย่างเดียวจะภาพนิ่งภาพถ่ายอาจจะภาพนิ่งจะวิดีโอเนี่ยคุณก็กดกดกดเอาเอาเป็นว่ามันใช้ง่ายในความรู้สึกของเรานะคราวนี้อีกหนึ่งโหมดที่มีการพูดถึงแล้วก็คนดูฮือฮามากๆเขาเรียกว่าโหมดภาพยนตร์นะคะโหมดภาพยนตร์เนี่ยมีการเพิ่มมิติความชัดตื้นโดยอัตโนมัตินะคะก็คือมีการใช้เลนส์เนี่ยในการที่จะปรับค่า F นะคะให้หน้าชัดหลังเบลอแหละอ่ะพูดกันง่ายๆแต่ว่าเหมือนจะสามารถสลับโฟกัสในระหว่างที่เราถ่ายได้ด้วยนะคะแล้วก็ดูเหมือนว่าจะสามารถทำหลังจากที่ถ่ายเสร็จแล้วได้อีกด้วยอืมนั่นคือ iPhone 13 แล้วก็ สิบสาม mini นั่นเองนะคะก็คืองานวิดีโอพัฒนาขึ้นมาในรูปแบบนี้นั่นเองโอเคภาพรวมๆแบตดีขึ้นนะคะขึ้นเร็วขึ้นโหมดวิดีโอล้ำหน้าขึ้นนะคะกว่าเดิมเยอะเลยทีเดียวไปดูตัว Pro แล้วก็ Pro Max บ้างค่ะ สำหรับตัว Pro แล้วก็ Pro Max นั้นประกอบไปด้วยสีสีเหมือนกันนะครับนั่นก็คือสี Sierra Blue นะคะสีโปรโมทของรอบนี้เลยเป็นไม่ใช่น้ำเงินแล้วนี่น่าจะฟ้าแล้วรอบแล้วเป็นสีน้ำเงินเนาะเข้มๆหน่อยดูขรึมๆเท่ๆแบบหรูๆแต่อันนี้ดูแบบ high class แบบชิคๆหน่อยนะคะมีสีเงินนะคะสีทองแล้วก็สีกราไฟต์นั่นเอง เริ่มต้นนะคะ สิบสาม Pro นะคะหน้าจอเท่าเดิมเลย หกจุดหนึ่ง นิ้ว สามหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทแล้วก็ สิบสาม Pro Max เนี่ยจอเท่าเดิมเหมือนกันนะคะราคา สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาทและมีรุ่นหนึ่ง เทราไบต์นะคะ สตาร์ทที่ ห้าหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนั่นเอง ไม่แพงไม่แพงค่ะสบายๆหนึ่งเทราไบต์นะเยอะนะ ส่วน Pro Max เนี่ยหนึ่งเทราไบต์เนี่ย หกหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทเข้าไปนั่นซื้อ Apple Care Plus อีกสัก แปดพัน กว่าบาทนะคะรวมแล้วก็ เจ็ดหมื่น กว่าบาทเข้าไปนั่นเป็นไงเจอราคาเข้าไปแต่มันก็ไม่เรื่องปกติของ iPhone อยู่แล้วนะคะแล้วก็ตัว ROM เนี่ยสตาร์ทตั้งแต่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกเหมือนกันนะคะแล้วก็มี สองร้อยห้าสิบหก ห้าร้อยสิบสอง แล้วก็หนึ่งเทราไบต์นั่นเองรอบนี้ iPhone 13 Pro แล้วก็ Pro Max โปรโมทอะไรนะคะสิ่งที่ถูกโปรโมทหนักที่สุดก็คือโหมดภาพยนตร์นี่แหละค่ะที่ถูกโปรโมทหนักที่สุดแต่เรารู้กันอยู่แล้วว่า Pro กับ Pro Max เนี่ยมันมีฟีเจอร์การถ่ายวิดีโอที่เหนือกว่าคนอื่นก็คือพวก Dolby Vision นะคะสีต่างๆ bitrate ต่างๆที่ดีกว่าตัว สิบสาม และก็ สิบสาม mini อยู่แล้วอันนี้ทุกคนทราบดีนะคะว่าคุณภาพของไฟล์วิดีโอเนี่ยจะดีกว่าแต่รอบนี้ Sensor Shift เนี่ยไปอยู่ที่ตัวตัว สิบสาม และ สิบสาม mini ด้วยนะเพราะว่าอันเนี้ยโอเคเลยเน้นงานวิดีโอวันไหนที่โควิดมันหมดไปแล้วเนี่ยแล้วเราได้ไปเที่ยวเนี่ยแล้วคุณอยากจะถ่ายวิดีโอแบบ vlog หรือถ่าย cinematic สักครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยคุณจะรู้เลยว่า ไอ้พวกนี้มันสำคัญมากจริงๆแต่ถ้าเกิดว่าคนไม่ได้ไปไหนมันก็จะรู้สึกว่าทำไมฉันต้องมีสิ่งนั้นคือมันก็ตอบโจทย์คนที่ต้องการจะใช้มันแหละค่ะนั่นก็คือโหมดภาพยนตร์นะคะสามารถทำ bokeh ได้เหมือนกันนะคะสามารถปรับชัดตื้นได้เหมือนกันแต่ตัวนี้ confirm แน่ๆนะคะว่าสามารถสลับโฟกัสหลังกับหน้าได้ในระหว่างที่ถ่ายไปแล้วเนี่ยตัวนี้จะสามารถทำได้นะคะตัวต่อมาก็คือตัว macro ที่ใช้ Ultra Wide ในการทำนั่นเองนะคะสองเซนนะคะเหมือนจะสองเซนติเมตรใกล้มากนะคะก็จะเป็นการใช้โหมด macro จาก Ultra Wide นั่นเอง หลายๆคนบอกว่าเฮ้ย Android มีตั้งนานแล้ว ใช่ใช่ Android มีนานแล้ว แต่ว่าเรื่องของคุณภาพของภาพเนี่ยเดี๋ยวเราต้องมาวัดกันอีกทีนึงนะครับเพราะว่าเราเนี่ยยังไม่รู้ว่าถ่ายออกมาแล้วจะเป็นอย่างไร แต่โดยปกติกล้อง iPhone เนี่ยถ้าเราลองใช้มาปีหนึ่งใน iPhone สิบสอง สิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันเหนือกว่า Android ก็คือ เวลาเราได้ภาพไฟล์มาหนึ่งอันเนี่ยแล้วเราไปแต่งภาพเนี่ยเรารู้สึกว่ามันแต่งง่ายกว่า Android รู้สึกสีมันไม่ค่อยโอเวอร์มากเท่าไหร่ อันนี้เรารู้สึกอย่างนั้นนะ ก็เลยรู้สึกว่าโอเค เดี๋ยวมารอดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ ชิปเซตตัวนี้เนี่ยเป็น เอ สิบห้า Bionic นะคะ ถ้าดูดูในงานเปิดตัวมาเนี่ยเห็นว่ามันเขียนว่าเป็น จี พี ยู แบบ ห้า แกน ซึ่งจะเร็วกว่าตัว สิบสาม แล้วก็ สิบสาม mini ในเรื่องของการประมวลผลกราฟิกอีกด้วยนะอืมจอเนี่ยเป็น Super Retina เอ็กซ์ ดี อาร์ พร้อม ProMotion นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็ยังลื่นไหลนะคะ ด้วยความเร็วระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ นะคะ refresh rate นั่นเอง แล้วก็ตัว touch sampling rate อะไรต่างๆเนี่ยเขาบอกว่าก็ลื่นขึ้นเหมือนอ่ะก็ลื่นเหมือนเดิมนั่นเองนะคะ กระจกยังคงใช้ Ceramic Shield เหมือนเดิมนะคะ และ iPhone 13 Pro แล้วก็ Pro Max ก็มีการ redesign ภายในเหมือนกันเลยนะคะ เพื่อให้วางแบตเตอรี่ได้เยอะขึ้น และเขาก็สามารถใช้งานแบตเตอรี่ได้มากขึ้น หนึ่งจุดห้า ชั่วโมง จนถึงประมาณ สองจุดห้า ชั่วโมงนะคะ เหมือนเดิมเลย ก็ปกติเนี่ย Pro Max เนี่ยได้รับการชื่นชมเหมือนกันนะว่าแบตเตอรี่ค่อนข้างอึดมาก ในซีรีส์ที่ออกมาทั้งหมดเนี่ยจะมีแค่ iPhone สิบสอง mini ก่อนหน้านี้ที่โดนโวยวายว่าแบตเตอรี่หมดค่อนข้างเร็วเมื่อใช้ ห้าจี นะ แต่ถ้าใช้ Wi-Fi เนี่ยต้องบอกว่าทนพอสมควรเลยนะดูเป็นคนรีวิวเองก็พอจะจำได้นะคะ สิบสาม Pro Max ก็เลยบอกว่าเล่นวิดีโอนานสูงสุด ยี่สิบแปด ชั่วโมงเข้าไปนั่น เออ นานจริงๆ สิ่งหนึ่งที่ Apple เองยังคงใส่ใจในเรื่องของการรักโลกนะคะ ก็คือ หนึ่ง ก็คือการไม่แถมอะแดปเตอร์ชาร์จ เพราะว่ามันน่าจะเป็นเอกฉันท์แล้ว เพราะล่าสุดนี้ Samsung ก็ตัดออกไปเรียบร้อยนะคะ แต่มีอย่างหนึ่งเนี่ยที่ Apple ก็ทำอีกเหมือนกัน เขาบอกว่า no more plastic wrap นะคะ กล่อง iPhone ต่อไปนี้จะไม่มีพลาสติกมา wrap อีกแล้วนะคะ เพื่อลดการผลิตพลาสติกลงไปอีก โอ้โห ใส่ใจมาก เป็นบริษัทที่แบบรายละเอียดเยอะ <laughs> รายละเอียดเยอะมาก การตลาดได้ดี แล้วว่านวัตกรรมทางด้านฮาร์ดแวร์เขาเนี่ย อาจจะไม่ได้ดูหวือหวาว้าวขนาดนั้น แต่แต่ว่าประสบการณ์การใช้งานเนี่ย โอ้โห ต้องบอกว่าก็ยังคงดีอยู่นะคะ ถามว่ารอบนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง ก็เหมือนเดิม สีใหม่ เครื่องเร็วขึ้น กล้องถ่ายวิดีโอดีขึ้นอ่ะมีถ่ายมีโหมดถ่ายดูดาวด้วยนะคะ ที่เพิ่มขึ้นมาหนึ่งอันด้วย แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์กล้องนะคะ รอบนี้เนี่ยจะใหญ่ขึ้นกว่าเดิมด้วยนะคะ บอกว่าดีที่สุดถ่ายที่มืดดีกว่าเดิมนะคะ ก็กล้องดีขึ้นนั่นแหละ แล้วถ้าพูดกันแบบง่ายๆ ซอฟต์แวร์ก็ยังคงอัจฉริยะในรูปแบบของ iOS เหมือนเดิมนะ มีหนึ่งอย่างนะคะที่มีการทำงานอยู่บนสมาร์ทโฟนเลย เดี๋ยวนี้เนี่ยใครๆก็ตัดต่อวิดีโอแบบเหมือนอยากให้มันจบในเครื่องเดียวเนาะ ก็จะมีตัว ProRes นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นการตัดต่อวิดีโอนะคะ ทั้งถ่ายด้วย แล้วก็ตัดต่อ แล้วก็ส่งออกไปเนี่ยตัวเดียวในเครื่องเลยนะคะ แล้วก็เอาไปทำงานบน Final Cut Pro บน Mac ต่อเนี่ยก็สามารถทำได้ง่ายเหมือนกัน ตัวนี้จะมาทีหลังนะคะ เห็นว่าจะอัปเดตตามมาทีหลังด้วย ก็เป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่น่าลองมากๆเลยทีเดียวว่าจะเป็นอย่างไร ยังไงเรื่องกราฟิกต่างๆเนี่ย นะคะ Apple ก็ สำหรับเราก็ no one นะคะ number หนึ่งอยู่แล้ว ดูจากกล้องเนี่ยน่าสนใจตรงนี้ว่าเลนส์ wide เนี่ยหรือว่าเลนส์ปกติของเขาเนี่ยนะคะ จะมีค่า f เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เลย ตรงนี้จะเห็นได้ชัดว่ารับแสงได้ดีขึ้นมากๆจริงๆ ก็ดูจริงจังมากขึ้นนะคะ แล้วก็มี โอ ไอ เอส ทั้งตัว Telephoto แล้วก็ตัว Wide ปกติด้วยนะคะ ที่จะมี โอ ไอ เอส กันสั่นด้วย โดยรวมๆก็เหมือนเอาสิ่งที่มีอยู่แล้วเนี่ยมาทำให้มันดีขึ้นมากกว่า ก็อาจจะไม่ดูว้าวมากสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าประสบการณ์ในการใช้งานเนี่ยน่าจะดีขึ้นไปอีกเหมือนกันสำหรับเราเรามองว่าการเปลี่ยนชิปเซตแบบนี้แล้วก็ทำให้กล้องดีขึ้นอะไรแบบนี้เนี่ยมันยังไม่ถึงขนาดเป็น major change สักเท่าไหร่นะคะ รูปแบบในการออกแบบดีไซน์อะไรมันก็ยังดูแบบ แบบเดิมนะคะ แต่ว่าประสบการณ์ในการใช้งานที่แบบเดิมนี่แหละ มันก็ถูกยกระดับขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะคะ นี่คือ iPhone 13 Pro และ Pro Max แล้วคุณล่ะอยากได้ตัวไหน สิบสาม mini สิบสาม สิบสาม Pro หรือว่า สิบสาม Pro Max แล้วสีอะไรด้วย คอมเมนต์บอกนดุจครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะคะสำหรับเราเนี่ยในฐานะที่เป็นผู้ใช้ iPhone สิบสอง อยู่ในมือนะคะ หนึ่ง ปี สำหรับเรานะ เราไม่ได้ว้าวถึงขนาดจะเปลี่ยน อันนี้เราพูดตรงๆนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้ใช้งานวิดีโอโหดมากขนาดนั้น แล้วก็เรามีกล้องวิดีโอที่ต้องบอกว่าในระดับที่มันสูงมากอยู่แล้ว เราก็เลยอาจจะไม่ได้สนใจมันมากสักเท่าไหร่ แล้วก็รู้สึกว่า อันเนี้ยนดุจกับแอดมินก็ใช้เหมือนกัน หนึ่งคือ iPhone สิบสอง ยังเร็วมากๆอยู่ ใช่ไหมเร็วจนแบบต้องบอกเร็วจริงอะ แล้วก็อย่างที่สองเนี่ยเราว่าวิดีโอมันก็ยังถ่ายได้ดีอยู่ แม้ว่าจะไม่มีลูกเล่นตัวของหน้าชัดหลังเบลอก็ตาม แต่ว่ามันก็ยังดีมากอยู่แม้ว่าจะไม่มี sensor shift ในตัว สิบสอง ธรรมดาก็ตามนะ ก็รู้สึกว่ามันมันโอเคกับการใช้งานแล้วดังนั้นถ้าถามเรานะ ถ้าเป็น iPhone สิบสอง เนี่ยไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่เคยซื้อ iPhone สิบสอง แล้วมาจาก สิบเอ็ด จริงๆมาจาก สิบเอ็ดเนี่ยควรเปลี่ยนด่วนๆเลย หน้าจอ Liquid Retina แอล ซี ดี จืดๆนั่นน่ะไม่ควรมีอยู่ นะฮะไม่ควรใช้แล้วในยุคนี้นะคะก็มันก็จะดีในเรื่องประหยัดแบตแหละ แต่ว่า เราว่าโยกมา สิบสาม เลยน่าจะ work กว่านะคะอ่ะอย่าลืมคอมเมนต์บอกนดุจเวลาว่าคุณอยากเปลี่ยนหรือว่าอยากใช้อะไรยังไงบ้างนะคะพูดคุยกันอย่าให้คอมเมนต์ขาวๆแล้วก็กดติดตามด้วยมุ่งสู่ สอง ล้าน Subscribe ไปด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้รายการของเราลำลาไปแล้วเจอกันใหม่เทปหน้า ตอนนี้น่าจะเช้าแล้วดังนั้นไม่ต้องหลับฝันดี ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีในการทำงานค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
拜拜拜拜，我将要拜拜拜拜，这要拜拜拜拜，都要拜拜拜拜。